ครับผมเนื่องจากคลิปเดียวยังยังไม่ยังไม่พอเลยครับที่จะแกะกล่องของขวัญของจัมโบ้ได้นะฮะซึ่งเราก็ต่อด้วยคลิปนี้นะครับต่อจากใครแล้วนะครับเจอกล่องอีกกล่องแล้วครับ เอ่อนะครับเราจะมาดูนะว่ามันจะมีกล่องอีกข้างในอีกนะครับ มันคงมันคงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับมันเล็กมากแล้วมันเหลือเครื่องนิดเดียวนะฮะมันจะเป็นอะไรครับเนี่ย มันเหลืออันนิดเดียวนะฮะ มันจะเป็นเครื่องอะไรหรือเปล่าระเบิด แม่งมีป้ายระวังแตกอยู่กล่องหน้าสุดครับผมว่าห่อซะขนาดนี้มันคงไม่มีอะไรทำมันแตกได้อีกแล้ว ครับ โหเบาหวิวเลยครับคราวนี้ แม่งเบามาก มันคือ มันคืออะไรเนี่ย โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย ขนมเหลือๆฮะกระดาษอะไรวะ แหมไม่มีคำสั่งเสียด้วย นะครับ เออคือ กูจะคิดว่ามึงเอากล่องมาให้กูเป็นของขวัญแล้วกันนะขอบคุณมากครับดูดูดูจำนวนเศษเศษเศษซาก เออ เหนื่อยฮะ เหนื่อยมาวิเคราะห์เอาเนื้อว่ามันมีอะไรบ้างนะในนี้ มีใบอะไรก็ไม่รู้ฮะ มี อะไรวะเนี่ย หมูหยองหมูหยองกรอบยูนิฟมาม่า เอ่อ เอโลบลูครับมาม่าตก โจ๊กต้ม เอ่อ เอ่อดัชมิลโฟร์โมส อีโน ยำยำจัมโบ้ ขนมเออขนมขนมเหลือๆมัดยางป่ะฮะเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยซองผ้าป่า อะไรไม่รู้ว่าเศษกระดาษ อีโนอีกสองอัน โอ้โห นมนมจากโคโคแท้ โอ้กระดาษอะไรไม่รู้ ครับขอบขอบคุณมากฮะสำหรับของขวัญนะซึ้งซึ้งใจมากเลยฮะขอบขอบคุณมากฮะ <laughs> ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน